พี่สกอตพี่
ขออนุญาตใส่บินนะคะ
แจ็คเรื่องอะไรอ่ะ
339ค่ะ รบกวนขยับหน่อยได้ไหมคะหนูขอชุบคนนี้นะ
ไม่นี่พวกมันนี่
พี่แจ็คเอาสบู่ไหมพี่
มึงกระเป๋าอะไรอะแจ็ค มึงแดกให้หมดกันเลยที่ของมัน <laughs> แดกหมด
พี่แจ็คเอาสบู่ไหมพี่
เอา คุณอย่าถือมีดได้ไหมอะ เรากลัว เราขอชุบเขาได้ไหมอะ
เออลืมเปิดเสียงแล้วที
8 เดือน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 
ขออนุญาตใส่บินนะคะ
พี่แจ็คได้ยินผมไหมพี่
เออว่าไง
เอาสบู่ไหมพี่ข้างนอก
เอาเดี๋ยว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 98 98 98 98
อะไรวะ
จะไม่ให้ลงให้ตายยังไงจึงน่ารักจะตายไปเดี๋ยวคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอกลัวฉันเพ้อเพ้อไปแล้วเธอคือของฉันเฮ้อฮับฮับฮับ
วอลเกอร์วอลเกอร์
ครูหมอ น่ารักจัง ขอเบอร์ได้ไหม คุยสวัสดีครับคุยกับแฟนอยู่เหรอ
มึงเจอหลุมนรกปะไอ้เหี้ย ห้องน้ำ
แล้วหมอจะแยกยังไงล่ะ
ไม่ต้องแยกไปหรอกครับผมแค่อยากใกล้ชิดคุณแค่นั้นเองใช่ปะล่ะเพื่อนแกก็รู้
ใช่เพื่อน
เฮ้ย
กูเตรียมมาเชิญโชคแล้วเพื่อน
เหลือกี่นาทีเพื่อน
2 นาทีเพื่อน
มันยังไม่ดักเพื่อนมันยังไม่ดักมันยังเล่นบ้านอยู่
ไอ้เหี้ยโดนแล้ว
โอ้ยแจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ว่าไง
เจอแท็กจูลายเตียงนอนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหลือเฮียอะไรกูโดนนี่กูโดนไอ้นี่กูโดนไอ้รถไอ้กูโดนไอ้เนี่ยไอ้รถเนโร่กูโดนเนโร่จูนเฮีย
เนโร่จู
ไอ้บ๊อบ
ว่า
อีก2 นาที
อ้าวเฉยเลยไอ้ควาย
อ๋อนี่มันหลุดเดียวนี่มันหลุดเดียวนี่มันหลุด
โง่ไอ้เฮียทำทรงบอสนะมึงไอ้สถุน
เอ้ยนี่เพื่อนผมนี่เพื่อน
เฮ้ยไอ้พอมา1,000ดิกูนอนเตียง เลข98เลข98
เพื่อนผมครับมันเก่งส้มนะเก่งส้มนะ
เก่งส้มไม่ใช่ชุดกระต่ายนะครับ
มาดีเหรอ ไอ้นี่มันจะเทียบเทียนกับไอ้นี่โทมัสเนี่ย เทียบเทียนกับโทมัส
เอาตังค์ไปเลข98เลข98เลข98
ค่อยเอาค่อยเอาค่อยเอา
ไม่เดี๋ยวกูนอนเลยเดี๋ยวกูนอนเลยเดี๋ยวให้ก่อนเล่น มันไม่มีเฮียหรอกเฮียมันโดนยึดมีดไปมันโง่เฮีย
อ๋อ
มีปืนมันมีปืน
มีแต่ปืน ปืนที่ไม่มีลูกอ่ะ
กูยืนตลอดอยู่ไปชิปบอกจะกอด
ใครอุ้มวะเนี่ยใครอุ้มวะ ไอ้ก๊อตอยู่ไว้เพื่อนกูไหวมึงว่ากูไหวปะล่ะ เอาตี สนับเหรอเอ้ยทำทรงเหรอเฮ้ย ทำทรงเหรอเฮ้ย ทำทรงเหรอ
ไม่ได้กันคนละเล่มไม้สับจบง่ายๆบอกกูเยอะกว่าเย็ดแจ็คโดนต่อยก็คนกูว่าคนนั้นมันจะช่วยไม่ได้ หอนสัตว์กูไม่ชอบมึงหอนจัดแบบแรงมึงหมากัดกูเห็นมึงหน้าเป็นเนียนบาดไม่ได้อยากให้เหมือนสัตว์พวกกูยืนตลอดอยู่ไปชิบบอกจะกอดอยู่บอกคนเดิมจะทอด เล่น เธอลงนั้น Jackeyy มันลงมาเต็มไม่แค่อยากจะมองแก๊สฟรีกูทำตาแดงอีกจุกคนแคร็กมีลูกออนมาแบกถ้ามึงอยากกับไมจีบอกว่ากูว่ามึงตายฟรีมากับโนเจเค
ไอ้คิวกูต่อยไม่ได้วะเฮ้ย กูตาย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 อ้า กู
ใหญ่พวกกูมันวอเจ็ดดูไว้ลำลองเพิ่มรอเจ็ด แบงหยดเย็นมันกูเลย เธอบอกให้ฉันให้มันรอเก็บ เวลา
โอ้ย
กูไม่ชอบหอนจัดแรงมึงมากัน
โอ้ได้กระสุนฟรีด้วยได้กระสุนฟรีด้วย
พวกกูยืนตลอดอยู่ไปชิบบอกจะกอดอยู่บอกคนเดิมจะทอด
ชิวจัดหมอชุบตู้อื่นเลยครับผม เอาชุบตู้อื่นเลยครับผม
มีโทรศัพท์ไหมครับพี่
มีครับน้องเอาชุบตู้อื่นเลยครับผม ไอ้เหี้ยให้มันรู้หน่อยว่าใครคุมไอ้เหี้ยในตู้ปลาใครคุมให้มันรู้บ้างไอ้เหี้ยล่ะจุกเพื่อน ให้มันรู้ซะบ้างเว้ยเพื่อน Beat me get out my lady
หน้าคาตากันอยู่
เฮ้ย สวัสดีครับพี่
หน้าคาตากันอยู่ ชอบเลยแบบโอ้
ไม่คนแถวนี้มันเยอะจังวะ
ตีได้คือ
บอกเพื่อนที่โรงพยาบาลตามมาเร็วๆไปขับรถไปบอกเพื่อนคันนึง ตามมากันละกัน
ตีกัน
บอล
เฮ้ยน้องเอ็งไหมเอ็งมาดูใจพี่เหรอวะเอาดีๆเอ็งมาดูใจพี่กันเหรอวะมันมาซะเยอะเลยนะ เอ็งมาดูใจเหรอวะน้อง ไม่สนใจกูเลยสัตว์ จบแล้วไอ้เหี้ยจบแล้วดาวดัง TikTok จบแล้ว
ของไหนคะ
เฮ้ย อันนี้เอาอันนี้ไปไหน
ไม่ทำไมหน้าแก่ไม่เจอแป๊บเดียวหน้าแก่แล้ว
หน้าหนุ่มหรือยัง
ฮะอะไรนะ อะไรนะ
นี่อันนี้ปลา
โอ้ยให้เอาไปย่างเหรอ โอโซค่ะไปทำงานต่อ จะฝากอะไรไหม
คนอยู่เนี่ยนะ
โอเค
เรามีเบ็ดเหรอ
เบ็ดตกปลาเหรอ
ใช่
นี่ค่ะ
เก็บใส่รถไหม
ไปขับไปหาพี่
เก็บใส่รถไหม
ผมก็เข้าไปได้คุย
ไม่มีรถเก็บไม่ได้
พี่แจ็ค
เออครับโอเคเจอกันครับ
แจ็ค
ว่าไง
ไม่ช่วยหวานใจพี่อ่ะพี่
ใครวะ
นั่นแหละผมก็ทืบเขาอยู่แหละคุณหนู
ทำไมวะทำไมวะ
เขาทำพี่ฮาร์ดไม่ใช่ไงผมก็
เออน้องเอ็งทำดีเอ็งลงมาก่อนพี่หนึ่งทีได้ไอ้เหี้ยมึงทำดีว่ะ
งั้นเดี๋ยวผมส่งเขาเลยแล้วกันนะพี่ในเมื่อพี่
รออะไรอ่ะจะไปรออะไรอ่ะ
ตั้มได้เลยไปในเมื่อพี่แจ็คไฟเขียวแล้ว
จะไปรออะไรอ่ะเหี้ยก็ใส่ดิมึงก็ใส่ก็ดิ
มึงทำไมพวกมึงไม่โฟกัสวะกูบอกพวกมึงอะว่าให้
เออมึงไม่ฟังหัวแคนว่าไอ้เหี้ยนี่บัตรขูด50 บาทชัวร์เลย
แม่ง
Jackeyy ครับเขาให้พามาหาครับ
เออครับ
นี่ข้าง
ไม่เป็นไรครับผมชิลผมชิลมากด้วย นี่เล่นมาแค่1 เดือนนะเนี่ยนี่เล่นมาแค่เดือนเดียวเนี่ย
ไม่ใช่คนละคนกัน
โทษที
ใช่เขาบอกว่าคิดถึงก็ช่วยไม่ได้
อ๋อคิดถึงครับมียากันไดเซอร์ไหมล่ะ
จ้า
ไม่มีชีวิตเขาไม่ได้สวัสดีครับหมอน
วลเนี่ยกันแล้วมาเห็นป่ะน่ะ
อะไรนะ
กระเป๋า
เขาใส่กันแล้วนะ
98ครับคนสวย
98เหรอ
ใช่เข้ามานี่มาเข้ามาในตู้มาเข้ามาในตู้มาขอกอดทีหนึ่งได้ปะ
กูขอ500เฮียให้ยากให้เย็น
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
แค่กำลัง
เอ็งใส่บอลเอ็งอย่ายอมไว้น้องเอ็งใส่ให้ยับเอ็งเอาพังเลย
อันนั้นเลยเหรอ
เลยเหรอ
ขอบคุณครับคนสวย
บอลไปใส่กับไปอย่างวอก็นี่เอาจริง
ดูแลตัวเองด้วยครับ
อันนั้นเลยเหรอพี่แจ๊คคะ
ไอเซนมึงฟังกู
เขาลงแล้วอ่ะ
ถ้ามันไม่ตายมึงโดนกู
มาดิ
พี่บอลพี่ใบเรียกพี่ใบเรียกพี่ใบเรียก
ครับพี่
อ้าว ดี
เอ็งฟังพี่เอ็งใส่ อย่าสนเอ็งใส่สุด แค่นี้
ไงเนี่ยเขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย หน้าผมเนี่ย
ไอ้บื้อ
อันนี้พี่เจ็บหรือเปล่าเนี่ยนั่นแหละไอ้บื้อมาหาพี่นั่นแหละ
กูเจ็บตั้งแต่เขาไปกันนะ31แล้วอะบอลไอ้เหี้ย
ได้พี่ได้มันทำพี่ผมอย่างนี้ได้เลยเขาทำพี่ผม
กูเลิกกูเจ็บจนกูเลิกเจ็บแล้วอะไอ้เหี้ย
เขาทำพี่เราไป
หมอในรถผมเขา
ไปดิ
ห่วงอ่ะ
ไปไหนครับ
เนี่ยคนเนี่ย
ทำไมเหลือ2 คนอ่ะ
ไหนมาดูหน้าหน่อยครับ
เขาประกล้าลงรถอ่ะเขาประกล้า
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยครับลงมาหน่อยลงมาหน่อย
เราติดปั่น
บังมันนี่บังมัน
ไม่ได้ยินอ่ะ
พี่บอลพี่ใบเรียกพี่
หมอบอกไว้ดีบอกไว้ดี
ไปได้อยู่ไหน
กลับโรงพยาบาล
เมื่อก่อนอยู่พีทีมาอยู่เยอะ
เป็นห่วงก็ฝากมือถือหน่อยครับ
บอกแล้วถอย
เป่าเบอร์แล้วเป่าเบอร์แล้ว
ตามเอฟถอยตามเอฟมาไดมอนด์เฮดทุกคนบอกกันถอยตามเอฟมา
อะไร
มาเดี๋ยวได้ไปแยกกันเดี๋ยวได้ไปแยกกันแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เป่าเบอร์เลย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 
ตามไอ้ไบไปตามไอ้ไบไปให้หมดเลย
ไอ้ผ่านเป่าเบอร์เลยเขาถาม
102 ไปได้โง่เฮ้ย
ฝากฝากฝาก
ใจโอ้โหปะวะ
เฮ้ยรถเท่ว่ะปกติอ่ะ
การโดนปล้น
โนพี่โน
อันนี้ไม่ต้องน้อยใจครับอันนี้เอา
บ๊อบพี่บ๊อบ
ก็ไปขอฝั่งนู้น
เป่าไปแล้ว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 
จัดให้
เย็ดเอาดิเอาดิเอาดิ
ยอมไม่ได้
โชว์ไปดิโชว์ไปโชว์ไป
สองคน
ครับไม่ต้องน้อยใจนะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับ
สองคนผมไม่โอเคพี่จริง
จริงจริง
เขาบอกว่าเขาอยากเข้าไปแต่เขาเข้าไปไม่ได้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มึงตีกี่คนอ่ะมันมีกี่คนอ่ะ
ไม่อะคนจะแทงเรา
จะแทงทำไมล่ะครับ
ว่าอาจจะเป็นอะไรแทงหรือเปล่าอ่ะ
เมื่อกี้ผมแค่ป้องกันตัวครับ ผมไม่มีคนดูแลไง
สาวลืม
จริงอ่ะ
หมอเข้าไปดิหมอเข้าไปดิหมอเข้าไป
คนโง่มา คนโง่มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มันนี่
มาชุบหน่อยครับมาชุบหน่อยครับมาชุบ
เข้าตู้
หมออย่าเพิ่งชุบหมอ
กูจะชุบอ่ะทำไมอ่ะก็จะชุบอ่ะ
ชุบกูไม่ชุบอ่ะก็กูไม่ชุบอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
แยกดิเรียกตำรวจมา
ไอ้บอบเอายากันไดเซ่กูคน
อะไรยัง
เอายากันไดเซ่กูคนหนึ่งดิ
ไม่มีมีบ้านม่วง
ไปบ้านก็ได้ไป
บ้านไปค้ำให้กูดิ
พี่แพรรอก่อนเดี๋ยวพี่ไปเอารถก่อนรออย่างนี้แหละ
ถ้าเป็นห่วงก็เข้ามาดูแลใกล้ๆนะครับในตู้ปลาว่างนะครับผมมีพื้นที่ด้วยอุ้ยคิมิโนโตอิโดอิดาเดจิกาลากิโต
มันเป็นอะไร
เปล่าครับเปล่าครับ เป็นได้แค่คนไข้สำหรับคุณเท่านั้นแหละครับนอกจากนั้นก็เป็นอะไรไม่ได้นะใช่ครับ
เอามือถือเหรอ
มีแล้วครับมีแล้วครับ มีมือถือแต่ไม่มีเบอร์คุณมันก็เหมือนไม่มีมือถือครับเอาตรง
ถ้าเอาแล้วไม่โทรก็ ไม่ควรเอาไปอ่ะ
ไม่ชอบโทรครับพอดีว่าไม่ชอบโทรเท่าไหร่ชอบแบบส่งจีอย่างเดียวครับผมอะสนใจส่งจีไหมล่ะครับ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
อีอ่ะพี่จังวะ
ดำขาว
ได้แล้วครับ
หล่อเกินนะนน
หน้าตู้ปลาหน้าตู้ปลาสายฟ้า
ทำไมถึงชอบถือมีดอย่างนี้เนี่ย
ผมป้องกันตัวเองครับผมโดนพวกแบบปีศาจนะครับพวกปีศาจไร้หัวใจที่
ไม่ใช่
เด็กตะเล็กอ่ะ
แล้วเด็กรักเป็นไหมอ่ะ
เด็กไม่เด็กยังรักไม่ค่อยเป็นเลยครับสอนให้รู้จักคำว่ารักหน่อยได้ไหมฮะทันที
บีไม่อยากร้องไห้เพราะเด็กอะค่ะ
งั้นผมเป็นผู้ใหญ่ให้คุณก็ได้นะครับ เอาจริงอ่ะ เป็นผู้ใหญ่ให้คุณก็ได้นะครับถ้าไม่อยากเสียใจเพราะเด็ก
หลวง พ่อแจ็ครุ่นหนึ่งต้องมาละห้า
น้องกำบัดไว้ก่อนน้องกำบัดไว้น้อง แล้วนี่มันจะร้องไห้แล้วจ่าไอ้ฝันอะ
ทำไมอะ รถมันเหม็นหรือว่าไง
มันติดกี่นาทีอะ
ให้อาบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จะออกครับจะออกแล้ว
ให้วิ่งเขาวิ่งผ่านแล้วกดแล้วเขา
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสไหม
เอ้ยหยุดร้องนี่
เฉย
แจ็คมีคนจะอาบน้ำแจ็ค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 มีคนจะอาบน้ำ
ไปแล้ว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 
ตำรวจอาบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูได้กระสุนฟรีกระสุนคนโง่เฮีย
โง่เฮียอะไรมึงไงสัตว์
ไม่ต้องร้อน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  ไม่ต้องร้อนไม่ต้องร้อนไม่ต้องร้อนไอ้เหี้ย สภาพไอ้เหี้ย
เหี้ยสภาพจะไป
โอ้นะครับคุณหมอเป็นไรนะครับแค่แบบเสียงแบบเสียงนกเสียงกาครับ
ไม่เนี่ยเหี้ย
แจ็คมาเร็ว
อ๋อ98 98 98
กลัวไม่พัก
กูเอาของให้เพื่อนอ่ะน้องมันต้องใช้พื้นที่จริงๆไม่ใช่หรอกเบรกไม่ทัน
เบรกไม่ดี
เบรกไม่ดีแหละไอ้สัตว์
คนหน้าโดนคนละขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อยู่ในตู้แล้วยังไม่สงบปากสงบปากสงบคำอีก
กาลากาไม่เคลียร์นึงแล้วครับหมอ
ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณหมอ
ติ๋มแล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไร
ทำงานหมอเนี่ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรมึงอ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ไม่สำเนียกเลยเหรอไอ้เหี้ย
เราร้องเพลงได้ไหมฮะร้องเพลงได้ไหม
กูไม่คุยกับมึงหรอกไอ้เหี้ยติ๋มไอ้เหี้ย
คุณร้องให้ฟังได้ไหม
ไอ้เหี้ยนี่เหงาไม่หว่า
ไม่ถนัดร้องเพลงครับโทษที ถนัดแต่ร้องอย่างอื่นนะครับ แบบร้องเอออะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ฮะร้องเออเอออะไรอย่างเงี้ย
เออนี่
ฟอร์มแอคสาวอีกแล้วอบเลยวะไอ้เหี้ยสภาพ
ช
ไม่ต้องอิจฉาน้องกูหลอกกับมึงอะไม่ต้องอิจฉากูหลอกกับมึงมีสาวมาหากูไม่ต้องอิจฉาไอ้เหี้ยหากูสามคนอะมาหากูสามคนอะมีมึงปะวะไม่มีมาหามึงสักตัวไอ้เหี้ยสมเพชชิบหายสัตว์กูหลอกกับมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูหลอกจัดอะดูดิเหี้ยสาวๆอยากคุยกับกูอะกูไม่ต้องเดินเข้าหาด้วยไม่ต้องแอคด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไพ่มึงเงียบ
อิจฉาไอ้สัตว์
เหี้ยอะไร
ไม่เป็นไรนะครับคุณหมอ
นี่อยากมีบทกับกูกูไม่ได้คุยกับมึง
บทที่อะไร
เสียงมันเหมือนเสียงควายครับเสียงเหมือน
คุยด้วยเดี๋ยวกูได้ยืนคุยด้วย
ขาวไอ้เหี้ยโคตรติ๋ม
มึงจะคุยกับกูว่ากูได้
สำเนียงเอบ้างนะไอ้เหี้ยไพ่ไอ้เหี้ยเบี้ยล่างไอ้สัตว์
ไม่กูจะได้คุยด้วยโอ้ยมึงบอกตัวเองเหรอ
ไปไปต่อแล้วครับเดี๋ยวหมอเดี๋ยวโดนดุ
มึงอะ
เดี๋ยวเราจะออกแล้ว
พาเชตีนอะ
บ๊ายบายครับ
ไอ้เหี้ยมึงก็พูดอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปไล่ตามจีบเขาต๊อกต๊อกต๊อกไอ้สัตว์เขาไม่เอาไอ้เหี้ยสมเพชชิบหาย
บอกแล้ววัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนาครับไอ้เหี้ยนรก
ไปวาสนาเฉยอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
มึงเอาเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะ
แยก
เออครับโอเค
แยกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปแล้ว
เจอแล้วครับเจอกันครับเจอกันครับเจอกัน
บอกลากันเหรอ
ไม่ต้องน้อยใจนะครับคนสวย
เขาไม่อยากเจอแล้ว Jackeyy ดู
อ้าวไปแล้วเหรออ๋อนอนนอนนอน
อันนี้ ไป
ไปเพราะเกิน
บ๊ายบายครับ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 
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ได้คุยด้วยครับไม่ได้คุยด้วยนะ
อ้าวลูกก็บอกผมโถ่เอ้ยอุตส่าห์เป็นห่วง